โอ้ใช้เวลาแบบเต็มที่เลยครับสำหรับทางด้านบาซ่าเกมมิ่งครับ
เนี่ยคิดครับคิดแล้วคิดอีกครับ
ซึ่งจริงๆก็ต่างจากบุรีรัมย์นะเมื่อวานบุรีรัมย์เองดูแบบ ใช้เวลาเร็วมากในการเลือกเหมือนแบบเตรียมมาแล้วว่าจะต้องแบบ
เหมือนเห็นน่ะ
ลำดับ pick อะไรยังไงว่าเขาจะหยิบอะไรมาเราจะหยิบอะไรต่ออะไรแบบนี้นะครับ ก็เลย ค่อนข้าง draft ไวเช่นเดียวกันกับบาซ่าเมื่อวานเองก็ไม่ได้ draft แบบ ช้านะ
ครับ
ก็คือแบบมาค่อนข้างไวเหมือนกันแต่เกมนี้นี่ใช้เวลาแทบจะทุกวินาทีเลยแล้วหยิบมาเป็นโวคาร์ดครับ
โอ้โหมาตามจับคีร่าเลยฮะ
โอ้
แต่
คิด
ต้องแม่นมากนะ
ไม่น่าจะเป็นตามจับคีร่าน่าจะเป็นงานไดมากกว่า
โอ
เหมือนเมื่อ้วานที่ ใต้ป้อมก็ไม่ปลอดภัยนะฮะมีชาวแก๊ง
ชาวแก๊ง
มาเรียกว่า เปิดประเด็นนะฮะ <laughs> สร้างความไม่สงบ ก็เลยโวขาดน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่เหมาะสมด้วยนะครับแล้วยิ่งมีอลิสนี่น่าจะพาไปเล่นได้ค่อนข้างง่ายเลยด้วยนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าดูจากตัวแล้วทั้งสองทีมเนี่ยพลังในการเคลียร์ creep ยืนเลนเนี่ยยังไม่เยอะสูงอะไรมากนะ คือเป็นตัว fighter กันซะส่วนใหญ่คือหาจังหวะที่จะเข้าทำไปฆ่าฝั่งตรงข้ามเพื่อไปต่อ
ครับ
ต้องดูว่าจะหยิบตัวเคลียร์เลนมาหรือเปล่าแต่ว่า mid lane เนี่ยที่เป็นตัวเคลียร์เลนหลักๆเนี่ยยังไม่โผล่กันมา หยิบไฮยาเตะฮะ
เตะมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกำลังมองไปที่แบน จะแบนเป็นนาคอสแสดงว่าถ้าแบนเป็นนาคอสนี่ผมว่าอาจจะไม่เคยเห็นโวขาดเลนอื่นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่สุดท้ายก็แบนเป็นทางฝั่ง เอลสูนะครับก็เป็น standard ban ไปไม่มีอะไรมากมายนะครับตัวกดดันเลนกลางได้ค่อนข้างดีด้วยแล้วก็อีกหนึ่งตัวถ้าไปยืนเลนล่างอีเรสเองก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมาเสมอๆด้วยกับทางด้านเอลสูนะครับ
และนี่ครับจะแบนคริกซี่ครับอีกหนึ่งตัว
ว่าตัว set up ง่าย
ของ อ๋อใช่ set up ง่ายนะครับหรืออาจจะดักนะครับเรียกว่าเผาเอวก็ได้ ไม่เกี่ยวกัน
นะฮะ มาถึงปุ๊บ
อ่ะ
ulti เลย
มาปุ๊บ ulti ใช่เปิด skill เลย แล้วก็ชอบไปอ้างอิงกระดานนั้น ครับ มาครับคริกซี่ครับถูกตัดออกไปเท่ากับว่า mid lane จะเหลือน้อยลงครับตามที่คาดการไว้ว่าตอนนี้ต้องการ mid lane เคลียร์ creep ไวๆ เอาแล้วไปครับสลับสับเปลี่ยน คือตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะได้ตัวยิงไกลหรือว่าตัวที่มาคู่กับตีมี่ต่อในกับตีมี่ก่อนใน pick ที่4
ก็เลือกไฮเตะมาแล้วครับ
อ๋อเลือกไฮยาเตะมาแล้ว แต่ว่า pick ที่4นะครับที่กำลังจะแบนฮะปึ๊บคาเฟนี่ฮะ โอ้ มาแบบนี้ อ่านว่าบาซ่านะครับจะใช้คาเฟนี่เน้นเคลียร์และไป late game เลยฮะ
ก็เป็นเหมือนหลักประกันด้วยแหละผมว่าส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็คาเฟนี่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้อ่อนในเลนตั้งแต่แรกเหมือนเมื่อก่อนแล้วคือก็ยังไม่ได้แบบว่า peak ขนาดนั้นแต่ว่าคือดูดีขึ้นในเลนเพราะว่ามีการ buff ในเรื่องของการเจาะเกราะแล้วก็ระยะยิงมาด้วยนะครับทำให้คาเฟนี่ก็ยืนในเลนได้ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับส่วนทางบอสซ่าเกมมิ่ง จะตัด ตัว burst
อืม
อย่างแรสไปด้วยครับ
ปล่อยดีแลกเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะแบนดีแลกด้วยซ้ำ
น่าจะมองไปถึงว่าน่าจะมีวิธีการตอบโต้แบบนั้นหรือเปล่าครับสำหรับทั้งคู่
เพราะดีแลกเป็นตัวที่ต้องอาศัย flicker ในการหนี หรือไม่ก็ตัว sprint นะครับ
ครับ
แล้วถ้าเจอโวคาร์ดกับอลิสเนี่ยผมว่าอาจจะคิดว่าหนียาก ก็เลยเปลี่ยนเป็นเวเดส
เป็นเวเรสครับถ้าเป็นมาลอสเองฝั่งนู้นมีอลิสอยู่แล้วด้วยทำให้อาจจะเล่นลำบากสักนิดนึงเวเรสเองมี
ครับ
เงื่อนไขในการแพ้อลิสเนี่ยดูจะน้อยกว่าทางด้านของมาลอสด้วยนะครับก็ถือเป็น pick ที่ดีไปครับ
ใช่ครับถ้าเลือกมาหลอกมาบอกเลยว่าเขย่งยากมาก อ่ะมาครับตัวที่4ครับ BAZAAR Gaming ฮะตอนนี้ต้องการตัว DPS ยิงไกลบ้างครับเพราะว่าแนวหน้ามีทั้งยีน่าทั้งโวคาร์ดและอลิสคอยเชื่อมเกมอยู่ฮะ โอ้แล้วจะมา2ตำแหน่งเลยครับ
เป็นโวขาดกลางหรือวอลไฮกลางเลยครับ ถ้าเป็น pick แบบนี้
นั่นดิฮะโอ้สมกับ
ซึ่งถ้าเป็นแบบผมว่าเขาก็คาดหวังว่าเวเรสฝั่งตรงข้ามจะเป็นเวเรสกลางซึ่งถ้าเป็นเวเรสกลางเนี่ยก็อาจจะเป็นวอลไฮกลางนะครับ
นั่นเลยฮะ คิดไว้นะครับตามสไตล์บาซ่าเกมมิ่งคือแบบ
โอ้
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน โอ้โหถ้าดูกับก็อย่างที่หม่อมบอกเลย วาวไฮกลางโอกาสสูงครับแต่โวคาร์ดกับลินดิสนี่แหละ ลินดิสเลนเหรอ
ลินดิสน่าเป็น jungle อยู่แล้วนะครับโวคาร์ดเองเนี่ย ในช่วงแรกๆที่โวคาร์ดเข้ามาแล้ว pro player พยายามซ้อมแผนเนี่ยเหมือนจะซ้อมเป็นเล่นเลนกลาง
อ่ะฮะ
มากกว่า jungle ด้วยซ้ำในตอนแรกๆเพราะว่า เหมือนเขา ขยับซ้ายขวามันดูง่ายกว่าสำหรับโวคาร์ดแล้วก็เคลียร์ creep ไม่ได้แย่ด้วยจาก skill 1ของเจ้าตัวรวมถึง skill 2ที่แบบถ้าโดน creep ตายเลยเนี่ยมัน reset กันเลยไง
อ่านะครับ
มั นก็มีตรงนั้นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นเอามาใช้จริงกันเท่าไหร่นะครับส่วนถ้าเป็นวอลไฮกลางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่กดดันในเลนได้แต่จริงเกมนี้โวขาดเอ้ยวอลไฮไปเลนกลางหรือว่าเลนมังกรใหญ่ก็น่าจะได้กดฝั่งตรงข้ามได้หมดนะครับเพราะว่าไฮยาเตะกับเวเรสเองเจอ วอลไฮก็ดูเหนื่อยเหมือนกัน
และตัวอย่างคีร่าครับที่เขาไม่ได้แบนเฟส2เป็นลินดิสนะทำให้หลุดมาถึงบาซ่าเกมมิ่ง
ใช่
ต้องดูว่าจะเป็นปัญหามากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าลินดิสตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัญหากับคีร่าเยอะนะเพราะมันเพียงแค่มองเห็นแต่มันมีวาวไฮกับอลิสเซตให้นี่ดิ
ครับผม ใช่วอลไฮเป็นตัวที่เซตง่ายน่าจะที่สุดในเกมแล้วเพราะ stun มันลงหัว
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอกาสที่จะคือเท่าที่สังเกตเหมือนบาซ่าเกมมิ่งพยายามเล่นอารมณ์แบบ ชนะ2เลนข้างให้ได้
ฮะ
แบบชัดๆไปหน่อยนะครับแล้วก็มีตัวที่แบบ คืออย่างโวคาร์ดเกมนี้มาก็แน่นอนจังหวะที่ได้เข้าไปปุ๊บมันซื้อเวลาให้เพื่อนได้ง่ายอยู่แล้วมีอลิสพาออกมีพาเข้าวอลไฮเซตมีลินดิสตามมาช่วยเสริม damage ด้านหลังมันก็ดูแบบเป็นอารมณ์เหมือนเมื่อวานอยู่เหมือนกัน นะก็ต้องรอดูแหละว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเกมนี้นี่เมื่อกี้เห็นแอบเห็นเหมือนนุนุ น่าจะเป็นตัวอย่าง ฮายาเตะด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ใช่เหมือนจะเปลี่ยนเพราะว่าเวเลสเนี่ยไม่ได้เป็น mid lane เลือกโอเมนมานะครับแล้วสลับเสร็จปุ๊บนี่ก็โอ้นุหรือนุ
เดี๋ยวต้องรอดูในเกมนะครับเพราะเมื่อวานเองก็จะมีตำแหน่งที่เมื่อวานป๊อตโปก็เล่นฮายาเตะไปเล่นเป็นเลนกลางด้วยในเกมที่ให้จอมมี่มาเล่น
ครับ
ลิกเตอร์นะครับต้องรอดูครับ
ใช่เนี่ยโอเคตอนนี้เกมพร้อมแล้วครับไปรับชมเกมแรกของการแข่งขันวันนี้เลยครับ มาเลยครับเดินมาเสร็จปุ๊บครับรายชื่อครับโอ้โห
เป็นนูนุเวเรสนะครับสุดท้ายแล้วนะก็น่าจะเป็นเวเรสกลางแหละไม่ได้อะไรมากกับ ตัวอย่างโวขาดด้วยนะครับในช่วงแรกเผลอๆได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับเพราะมีทีมี่มาช่วยคุมกลางครับ แต่ประเด็นคือเนี่ยฮะ น่าปัจจัยน่าอยู่ที่ดีฟ็อกเซนครับถ้ายิ่งออกมาไวแล้ว ได้ทำเกมก่อนว่าจะมีปัญหากับฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันแล้วเลือกเป็นการสลับเลนครับจากบาซ่าเกมมิ่งครับหยิบ เอาอีเรสครับไปกดดันตัวอย่างโอเมนของซัมเมอร์ครับไม่ได้ชนเลนกันครับอิสดิวมาหาข้อมูลก่อนครับ
นี่ครับแต่ว่าก็แลกกับเลือดที่เสียไปครับอยู่พอสมควรและขึ้นไปด้านบนครับเจอกับอีเลสฮะ
ครับโอ้โหดูฮะ5ตัวของบาซ่าครับ
ครับ
มาอีกเลยฮะขอพรจากลูกแก้วอีกแล้วครับ
ลูกแก้วนี้ค่าครองครับและดูเนี่ยพลังเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่นับดีฟ็อกเอ็นก็เป็นแค่คนเดียวที่หยิบของป้องกันมานะ ที่เหลือใส่เต็มหมดครับอย่าว่าแต่ฝั่งเขานะครับฝั่งตรงข้ามก็เช่นกันนะเท่ากับว่าทั้งสองทีมนี้ไม่ได้หยิบเรียกว่า skill ยื้ออะไรมากเพื่อจะรอจังหวะสวน
ครับ ต้องรอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรสลับกันอีกแล้วครับโอ้เป็น ดูเหมือนเป็นทางฝั่งของ บาซ่าที่พยายามจะขยับให้มาเป็นเลน standard ให้ได้ครับแต่ว่าบุรีรัมย์นั้น ขอให้ตัวอย่าง เต๋าเต๋าได้ไปปะทะกับยีนาครับ
ขอชนะก่อน และเฟิร์สวันครับเลเวล4ขึ้นมาด้านบนให้เห็นเลยฮะกระโดดมาฟาร์มแบบโจ่งแจ้ง
เคลียร์ไปก่อนนะครับเป้าหมายน่าจะอยู่ที่บริเวณมังกรเล็กเลยครับ สปีดเทนเนล
ในขณะที่ยีน่าครับถูกมองเห็นกับการโดน ดันเลนติดนะป้อมของตัวเองไอ้ปอโปมาวางค่า2ไม่โดน
ไวมากครับแป๊บเดียวหายไปแล้วสปีดเทนเนล
คิดกันดีว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ว่าการเงินฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนำอยู่ประมาณ 300-400 ครับเนื่องจากมีตีมี่อยู่ในทีมฮะ
ใช่ครับ
โอ้และตอนนี้ด้านบนโดนแล้วครับจอมมี่ครับ skill หนักๆหน่วงๆครับแต่ยังไม่ตายครับอึดอยู่
เป็นช่วงที่ยังไม่เลเวล 4ด้วยนะครับอาจจะเป็น ช่วงเวลาที่สุ่มเสี่ยงของ ทางจอมมี่อยู่พอสมควรครับ ไม่มีร่างที่เปลี่ยนเป็นฟูลมูนนะครับ
โอ้และเลนที่ลำบากสุดของบาซ่าเกมมิ่งก็คือ mid lane นั่นแหละฮะแต่ตอนนี้โทนี่โดนจับอยู่กลางเลนแล้วเลเวล3ไม่มีนะครับ skill ในการช่วยเหลือตัวเองอย่างโคโนโฟนโดนฆ่าเก็บ
โอ้
first blood ไปก่อน
แล้ว rotate มาครับเจอก่อนครับ ทางฝั่งของซัมเมอร์ฮะ จับได้ดีครับ
บาซ่าครับเล่น mid lane ฝืนธรรมชาติฮะ โอ้ไม่ใช่ mid lane ตามปกติที่เราเคยเห็นทั่วไปครับ เป็นความเสี่ยงที่ต้องยอมรับและต้องดูว่าการโต้กลับจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน
แล้วพอเป็นโวคาที่เป็น mid lane เนี่ยเรามักจะเห็นอยู่แล้วว่า mid lane ส่วนใหญ่จะโดน jungle หรือเลนข้างเนี่ยเข้ามาช่วยเคลียร์ creep ทำให้การเงินของ mid lane เนี่ยไม่ได้สูงขนาดนั้นเนี่ยแล้วพอเป็นโวคาที่ไม่ได้มีการเงินสูงแล้วเหมือนจะเป็น frontline แทบจะตัวเดียวของทีมด้วยเพราะยีน่าน่าจะไม่ได้แบบมายืนโจ่งแจ้งขนาดนั้นในช่วงแรกนะครับก็ อาจจะทำให้ความถึกทนไม่มากพอด้วยแล้วดูบิวจากไอวัตโปแล้วก็น่าจะมาเป็น damage ด้วยครับเรียกว่าใช้ damage เข้าสู้เลยฮะ จังหวะนี้อยู่ที่ว่าลงม้าได้หรือเปล่านะ
ใช่ ลงมาไม่ว่าต้องเอาจังหวะขึ้นม้าก่อนเลยอย่างแรก
นะครับ
ขึ้นม้าไปแล้วต้องสวยฮะคือต้องไปอยู่กลางวงและกระแทกงามๆ
ใช่ครับ
กับไม้เพื่อน
แล้วเกมนี้ Erase บิวเป็นเวทด้วยครับ
โอ้โหเจาะเกราะเวทมาก่อนเลย และหายตัวเข้ามาด้านซ้ายมือครับซัมเมอร์ครับเล็งเห็นแล้วครับว่าจอมมี่ใช้ skill ไปทุกอย่างพยายามจะเคลียร์ครับและพยายามจะยื้อให้ได้นานที่สุดครับกดโคโนโฟสวยงามครับและตอนนี้ไอป๊อตโปเข้าไปได้กลางวงเลยฮะเล็งไปที่
โอ้โห
F1 ครับและทางฝั่งของเฟิร์สวันครับพยายามจะหนีครับไอป๊อตโปตามมาท่า2และเก็บ kill ไปได้ฮะโอ้ไม่หยุดไม่หย่อนพลังอมตะเอาตัวรอดของไอป๊อตโปพยายามจะหนีออกมากดนะมาออฟฟอร์ได้สวยงามครับและเพื่อนร่วมทีมมาซ้อนทันแบบนี้ครับดูดีเลยฮะสำหรับฝั่งบาซ่าเกมมิ่งที่ได้คืนมา1ตัว
อ้าว มาเอาฟอร์ส ชุบทัน จังหวะสวนครับแต่จอมมี่ทำได้ดีตั้งแต่เริ่มเคลียร์ creep ให้เสร็จก่อนครับแล้วจังหวะปะทะนั้นยื้อตัวเองเอาไว้ได้ครับจนท่านไอบอสโปกด sprint แล้วอนิมามาช่วยได้ทันครับ
ควบม้าคือจังหวะถ้าเกิดว่าฆ่าไม่ได้แล้วเขาควบม้ามาถึงตัวนี่หนียากมากฮะ
ใช่ครับ โอ้จังหวะมาซ้อนทำได้ดีครับแล้วได้ตัวสำคัญอย่าง First One ไปด้วยครับเมื่อกี้หยุดการฟาร์มไปแป๊บหนึ่งอะ
แล้วก็ตัวอย่าง โวคาร์ดเนี่ยบางทีมันก็จะมีเรื่องเวลาเข้านะครับมันอาจจะช้าเกินไปแต่มีอลิสที่มาเร่ง speed ตรงนี้ให้
ใช่ครับ
และรวมถึงลินดิสที่ไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าเกิดว่าวิ่งผ่านพุ่มไม่มีใครขวางนี่เร็วมาก
แล้วเกมนี้มีพอมีอลิสปุ๊บไม่ต้องเข้าพุ่มก็ได้นะมีตัวช่วยเสริมนะฮะ
รวมถึงอีเลสด้วยครับตามมาจั่ว
เรสเกมนี้ชิ้นแรกบิวน่าจะเป็นทางด้านของโซสกอร์ครับมาตัดเลือดก่อนครับ
เห็นหนังสือครับห้ามฟื้นฟูเลือดนะ
เพราะว่าทั้งบุรีรัมย์มีทั้งคีร่าแล้วก็เวเรสนะครับที่มี passive ติดตัวเกี่ยวกับการดูดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น item ที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยครับ
โอ้กด skill block ได้สวยครับสำหรับซัมเมอร์
แม้ว่าจะได้สวนไปจังหวะนั้นนะครับแล้วการเงินของนิวคาสเซิลเองจะดูดีก็จริงครับแต่ว่าการเงินโดยรวมยังเป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับด้วยความที่มีทีมี่นั่นแหละครับ แล้วก็เรื่องของมังกร1ตัว2ตัวด้วยนะเพราะมีมังกรเล็กด้วยนะครับ
แล้วพอพลาดเสร็จปุ๊บบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ save farm เลยครับ ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับจอมมี่อีกแต่อย่างใด แต่อย่าลืมว่าที่เขารอดไปเมื่อกี้ครับ มี Mark of Frost ครับโดนล็อกสำหรับโทนี่ครับ
อ้าวล็อกอีกแล้วครับ
skill ครับจะได้ใช้เมื่อไหร่กด Mark of Frost นะตอนนี้วางโคโนโฟเข้าไปพยายามจะหนีจากวงล้อมครับกด
ฟิกเกอร์
flicker ออกมาสวยครับโอ้ย
โอ้โห รอดด้วยครับ
โดนลุมสี่ครับ โอ้โห
แล้ว
เด็ก
เด็กคนนี้
เด็กเตี้ยคนนี้
เอาเยอะเหลือเกิน
ที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมเข้ามาทันนี่อาจจะมีสวนได้เลยครับ แต่พอเห็นว่าใช้
นี่ฮะ
skill หมดแล้วปุ๊บเนี่ยเริ่มที่จะใส่ก่อนเลยครับ จอมมี่เล็งไปที่ซัมเมอร์ครับซึ่งไม่มี Death Embrace แล้ว
แล้วคือกลายเป็นว่าเนี่ยฮะดิฟเซนได้ตีตรงกลางก่อนเลยครับเพราะว่าหลังจากที่บุรีรัมย์ไปกองอยู่ด้านล่างเสียเวลากันไปค่อนข้างนานครับกลายเป็นทางฝั่งบาซ่าเกมมิ่งได้ดันครับ
โอ้ ใช่ครับได้ดันสองทางครับ
โอ้โห
แม้ว่าจะเสียเลนบนไปก็ตามครับแต่ว่าป้อมกลางใกล้จะพังแล้ว
ใช่ครับดูร่อแร่แล้วเนี่ยสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโอ้จังหวะเดินเกมมาของ ทางบาซ่าครับ
ถือว่าใช้ Mark of Frost 2 คนคุ้มค่ามากนะครับ
ใช่ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้คิวอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ได้พื้นที่ในการเล่นมหาศาลครับ
ซื้อเวลานะครับแต่คือชัดเจนมากๆครับ
แต่สิ่งที่ได้เปรียบมาอย่างเห็นได้ชัดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือตีมี่เนี่ยแหละฮะ
แต่ <laughs> อีเรสนะ กลัวว่า
ตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันว่าเอ้ยมันอาจจะแวะไปออกหนังสืออะไรอย่างงี้นะ
<laughs> คือจริงๆก็น่าจะออกหนังสือก่อนด้วยนะเพราะว่าบิวมานั้นก็น่าจะได้หนังสือแล้วด้วยแต่ว่าเปลี่ยนใจเอาตัวรอดก่อนครับเหมือนจะเน้นว่าในเลนเนี่ยต้องได้ก่อนนะครับแล้วก็ damage หลักตอนนี้น่าจะไปตกอยู่ที่ฟ็อกเซนค่อนข้างเยอะแล้วครับ
ฉันต้องทำให้ชาวประมงชอบให้ได้
ทำไม
ปลาเยอะ ต้องปลาเยอะให้ได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ได้ไม่นานพอก็จะปลาได้น้อยครับ และดีฟ็อกเอ็นเก็บมังกรไปอีกหนึ่งตัวฮะ โอ้ย นอกจากปลาเยอะแล้วต้อง ดวงดีด้วยนะครับ ตอนนี้เล็งไปที่อิสรินดิวครับ
อ้าว
แต่อย่าลืมว่าเขามีบิริงอโบครับ เข้าไปพยายามจะได้สำหรับจอมมี่ครับ แต่ดูตัวของไอปอดบอลครับ โอ้พยายามจะเคลียร์ creep ดันเข้าไปให้เขาดึงความสนใจเพื่อจะได้ป้อมกลาง
ใช่ครับคือต้อง เวลามันต้องรักษาป้อมกลางให้ได้มากที่สุดครับตอนนี้ครับแน่นอนว่าเราเห็นว่าในหลายๆเกมเนี่ยทีมใหญ่มักจะ รักษาป้อมกลางให้ได้นานที่สุดนะมันเหมือนเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับในจังหวะที่โดนซ้ายโดนขวาเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะทำได้ง่ายขึ้นถ้าเราเสียป้อมกลางไปแล้วแต่แบบนี้เลยครับเสียไปก่อนครับสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
และสิ่งที่ทำให้คีร่าลำบากครับตั้งแต่ต้นที่เราวิเคราะห์กันเนี่ยคือตัววาลไฮกับลินดิสเนี่ยแหละครับ จะเห็นว่าคีร่าแทบไม่ได้เดินเกมเลยครับเดินไปก็มีความเสี่ยงสูงพอสมควร
ใช่ครับ ด้วยความที่เป็น team play แล้วด้วยความบาซ่าตอนนี้เนี่ยคือยืนแบบ เป็นกองกันแบบค่อนข้างเยอะมากนะทำให้คีร่าเองที่จะเข้าไปล้วงตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็ทำได้ยากด้วยครับ
โอ้แล้วตัวอย่างยีน่าที่เลือกมาของบาซ่ามันก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับและทำให้เนี่ยมี
โอ้ย
speed เพิ่มขึ้นมาตามติดอิสริดิวครับและเข้าไปโดยจอมมี่โอ้แต่ว่า skill ทุกอย่างยังกันไว้อยู่ครับสำหรับทั้งสองทีมครับเดดเอมเบสมาใส่โทนี่ครับตัวของซัมเมอร์แต่ดูไอปอสโปครับลงมาไม่ทันครับโอ้เรียบร้อยเลยฮะนี่คือสิ่งที่จะต้องกังวลครับแล้วเฟิร์สวันเห็นอย่างนั้นครับเลือกที่จะการเด้นหรือสวนทันทีแต่นูนูเจอดีฟเอ็นครับยิงอยู่ด้านหลังฟรีๆครับเรียกว่ายิงตี
ไหวไหมฮะ โอ้โห อ้าว
เรียกว่าเก็บไปก่อนเอาและตอนนี้ครับอีเลสครับอยู่กลางวงเช่นกันครับแต่ว่า damage TPS ของตัวบาซ่าหายไปแล้วครับทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตสวนกลับมาสวยงามกว่าและโทนี่เจอเต๋าเต๋าไล่เก็บกลายเป็น ace และ triple kill ของเฟิร์สวันครับลามมาถึงป้อมก้ลางของบาซ่าเลยฮะ
โอ จากจังหวะที่ลงอนิมาไม่ทันครับของทางไอบอสโปรครับทำให้โดนลงโทษเต็มที่ครับเพราะก่อนหน้านั้นใช้ skill ของอลิสไปหมดแล้วเพื่อคุม team fight นะครับกะว่าจะเกี่ยวตัวอย่างอิซันดิวแต่ว่าทำไม่สำเร็จครับเสีย ace ครับป้อมกลางและดาร์คสเลเยอร์ครับ
เสียหายหลายแสนบาดเจ็บหนักมากครับ นี่คือความผิดพลาดครับสำหรับการเล่นในระดับโปรลีกฮะ
อืม โอ้โห
โอ้ตัดสินแบบแค่เสี้ยวแบบแค่ skill เดียวที่อยู่ใน team fight เลยนะ
อืม
โอ้เพราะจังหวะที่เข้าไปของ ไอป๊อปโปคือแบบมันตรงเกินไปอ่ะ
อืม
มันตรงเกินไปแล้วฝั่งตรงข้ามก็ไม่ใช่ว่าไม่มี damage อะไรเยอะขนาดนั้นเนี่ย
เหมือนพยายามจะยื้อให้ถึงที่สุดแล้วค่อยลงครับ
อ้าวข้างล่างครับพยายามจะจับดีฟ็อกเอ็นให้ได้ครับซัมเมอร์กระโดดมาเกี่ยวไม่โดนดีฟ็อกเอ็นครับพยายามจะยิงสวนแต่โทนี่ตายไปก่อนครับไอป๊อตโปครับมาจากด้านซ้ายครับและพยายามจะกดครับ ulti ครับและใช้ได้สำเร็จครับในรอบนี้ครับเต๋าเต๋าอยู่กลางวงเหมือนจะลึกเกินไปครับและดีฟ็อกเอ็นรอบนี้ฟรีฮะและตามเข้าไปไล่ยิงครับส่วนอีเลสครับตอนนี้กดตัวของมังออฟฟอสครับหรือว่าอาร์ติกออฟไม่รู้แต่โดนเก็บโดยเฟิร์สวันและอิสริดิวไปเสียไป4ครับเสียหายหนักมากเหลือเพียงแค่ไอป๊อตโปที่ใช้
เต๋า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 
ultimate ไปแล้วพลังความเป็นอมตะหมดไปครับและโดนเอสไปอีกครั้งหนึ่งครับบาซ่าเกมมิ่งโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
โอ้ จังหวะยื้อๆกันนี่แน่นอนครับมีตัวอย่างทีมี่ครับอุ่นใจครับแล้วสุดท้ายอีเรสเองก็ไม่ได้ขึ้นมาเป็น โซสกอร์นะครับคือไม่ได้ตัดเลือดนะสุดท้ายเป็นสวาเฮนเดอร์ก่อนด้วยนะครับ ขึ้นมาแค่สปุกกี้มาร์ค เอาเจาะเกราะเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นชิ้นเต็มมาเป็น โซสกอร์ในตอนแรกด้วยนะครับทั้งที่ฝั่งตรงข้ามมีตัวดูดเลือดถึง2ตัวนะครับ
และดูข้างล่างครับฟรีแบบนี้ครับเสียป้อมแน่ๆฮะเดรกมาสเตอร์ครับยิงไม่หยุดครับเรียบร้อยไปครับป้อมด้านล่างโดยที่ตัวฮีโร่ไม่ต้องไปเคลียร์แทนเลยฮะ เนี่ยเกมแรกของบาซ่าดูจะยากเย็นแล้วครับ
ใช่ครับ จังหวะไปเคลียร์ creep เองนี่ก็น่าจะต้องแนบเนื้อพอสมควรนะสำหรับบาซ่านะครับ ระยะไม่ได้มีตัวเคลียร์จากไกลๆอะไรแบบนั้นนะครับ
มาดูตรงนี้ครับข้างล่างฮะรอดักจับคนเข้ามาเช็ค red buff ของฝั่งตัวเองฮะบาซ่า
ซินดิวน่าจะพอรู้ข้อมูลแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนั้นมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ
เห็นหญ้ามันขยับหรือเปล่า
เอาไปส่องนะครับ มาทางโล่งโปร่งสบายครับน่าจะมีการแขวบออกมาจากจุดที่ยืนแล้วครับ
ตอนนี้นี่ยืนเกาะกลุ่มส่วนใหญ่ครับบาซ่า โอ้แต่ว่าการกันดีฟ็อกเอ็นไม่ให้โดนเข้าขนาบข้างเนี่ยครับจากคีร่าทำได้ยากมากครับ วิ่งทะลุกำแพงมาไหนจากคุณนายบิดครับที่มาแบบบ้าพลังอะ
อืม
ตอนนี้บาซ่าเห็นได้ชัดว่า พลังในการกดดันฝั่งตรงข้ามน้อยลงฮะ
ครับผม ต้องมาดูตรงนี้เลยครับหลังจากโทนี่ได้มาเป็น Forty Revenge ครับ แล้ว Erase เองก็ขึ้นมาเป็นโซสกอร์จนได้นะครับในเกมนี้ แต่ว่าประเด็นคือเรื่องของ ถ้าจะยื้อไฟไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่ผลดีของทางบาซ่าด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเต็ดเองมีวิ่งอับโรด้วยครับ แล้วก็มีซัตเทนจาก 2 ตัวครับสโลครับ
เดินมาวาง ulti ครับ และจอมมี่เข้าไปปาดใส่ก่อนครับ และล้ำกลับมาเก็บอิสราเอลได้ทั้งนั้นที่ยังไม่ได้ใช้ครับบริงอโบเลยฮะ
ใช่ครับ
และตามใส่ซัมเมอร์ต่อครับ แล้วเขาปากเดดเบสครับ เพื่อที่จะหนีจากไอปอดโปที่ขี่ม้ามา โอ้โห มาบากินมดน้ำลดเขาไปแล้ว
พยายามจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยอมเสียน้อยครับเสียอิสราเอลไปครับแล้วก็อิสราเอลเองไม่กดวิงโบรเพื่อว่าในการเกิดมาครั้งหน้าถ้ามีปะทะเลย อาจจะได้ใช้เลยครับคือใช้ให้กับตัวเองอาจจะมันต้องชั่งใจนิดนึงนะครับว่า คือถ้า fight ได้ต่อเนี่ยอาจจะยอมชุบให้ตัวเองแต่ถ้า fight ไม่ได้เนี่ย การชุบให้ตัวเองคนเดียวแล้วเพื่อนเข้ามาเล่นต่อเนี่ย ถ้าตัว damage หลักตายก็อาจจะกลายเป็นเสียจังหวะไปเลยครับสำหรับทาง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราชุบตัวเองได้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนจะมีความหวังทันที และอาจจะเข้ามาตายด้วย เอาครับ
เธอมาแล้วครับแล้วก็อาวัตโปรเอง ออกมาเป็นเดซิเคิลเพื่อการันตีว่าโอกาสได้ลงอนิมาจะ สูงขึ้น นะครับ
เอาละมาขอจับขอทัชหน่อยครับมือปีศาจครับ
ใช่ครับเพราะอย่าลืมว่าถ้ายิ่งได้ฟันในจังหวะที่อยู่บนหลังม้าจังหวะที่เป็นอมตะจะยิ่งนานขึ้นนะครับ เพราะงั้นการมีเดซิเคิลก็น่าจะช่วยถ่วงเวลาให้ได้ฟันเพิ่มอีกสักทีหนึ่งสองทีครับ ก่อนที่จะลงอนิมามาครับ
แต่สิ่งที่ต้องทำให้ได้คือลงม้านั่นแหละฮะ ลงม้าสัมผัสพื้นโดยที่ตัวเองไม่ตายครับและด้านขวาครับส่งเต๋าๆครับมาเป็นเหยื่อล่อครับแต่มีซัมเมอร์ครับเข้ามาขวางไว้วางโคโนโฟครับต่างคนต่างวาง
ใช่เอ้าจับอีกแล้วโอ้สวยครับ
skill ไว้เพื่อที่จะขวางครับซึ่งกันและกันครับนูนูมาตรงกลางครับเวเลสกดบัตตี้คิสไปโดนไป 3-4 ตัวเลยครับและพันนี้กดบัตตี้คิสอีกครั้งหนึ่งครับแต่มีชุบมาจากตัวอิสราเอลครับทำให้นูนูไม่ตายครับจากในชีวิตแรกแต่ดูไอป๊อตโปยังนัวอยู่ด้านในครับโอ้แต่ว่าเต๋าๆครับเข้าไปอยู่กลางวงด้านหลังครับและทำให้บาซ่าครับดูเหมือนว่าจะไม่ไหวครับแต่จอมมี่เข้ามารำดาบใส่เต๋าๆและเก็บไปโอ้3-4ครับแต่เหลือคนสุดท้ายและโดนเอสไปครับจังหวะนี้และดีฟ็อกเอ็นครับเข้าไปอยู่ด้านหลังเหมือนกันแม้ว่าจะเห็นไม่ชัดครับแต่ว่าข้างหน้าคือป้อมของฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บาซ่ากำลังจะเข้าไปปิดนะฮะและ30
ชุบทัน โอ้เต๋า ดีฟ็อก
วินาทีจากความผิดพลาดตรงนี้ด้านขวามือครับป่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตฝั่งของบาซ่าครับจะไม่ปล่อยให้พลาดแน่ๆครับวิ่งเข้าไปครับ creep ดันเข้าป้อมหลักแล้วครับไม่มีฮีโร่ตัวไหนเข้าไม่กันครับและพลิกกลับมาครั้งเดียวครับบาซ่านำ 1-0 ครับ
โอ้โห คือด้วยความที่ burst ชุดแรกไปก่อนแล้วนะครับ แต่ว่า item ของดีฟ็อกคือเกาะเกิดและ
โอ้
Bolt Slaughter
อื้อฮือ
จังหวะชีวิตที่ 2 ครับ ได้ยิงคืนมาน่าจะเลือดแบบเด้งเต็มๆแหละตรงนั้นดีฟ็อกโดนลุมอยู่มัน 2-3 ตัวด้วย
ใช่ 2-3คนเพราะว่าภาพจับมันอยู่ที่ด้านล่างที่เต๋าๆอยู่
ด้านล่างแล้ว นะครับที่ถลำออกมาตรงนั้นแล้ว ซึ่งก็เป็นจอมมี่นี่แหละที่รับมือได้อยู่นะครับ แต่ว่า โอ้ดีฟ็อกเส้นครับ
โอ้ต้องไปดูแบบว่าไฮไลท์ตอนหลังจริงว่าแบบ Default N เขายืนอยู่ได้ยังไงครับเยอะขนาดนั้น
เพราะตอนแรกเห็นเสียชีวิตไปตั้งแต่ช่วงกลางๆไฟแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็มี Bolt Slaughter แน่ๆแหละ มีดูดเลือดแน่ๆแหละนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้มี Soul Score ที่จะตัดอะไรให้มันเล็กลงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบริเวณตรงนั้นนี่ ก็น่าจะไม่รอดยากอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเขาทำได้ครับ
อา
โอ้โห จังหวะแบ่งไฟสุดท้ายของทาง BAZAAR Gaming ครับ
ใช่ครับและคือตัวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตถ้าเกิดว่าดูจากตัวจริงๆอ่ะพลังในการหยุด Default N ที่จะยิงแบบต่อเนื่องอ่ะอาจจะใช้หมดตั้งแต่ต้นไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวหลักๆอย่างอินเซนดิมเนี่ย ใช้ skill ทั้ง Breaking a Bow ทั้งอะไรทุกอย่างเพื่อชุบนูนุไป นะครับและทำให้นูนุกลับมาแต่ว่าใน team fight นูนุก็